รวมเลขเด็ดคำชะโนด เต่างอย เลขเสี่ยเต้ย รถคว่ำดอย หวยงูเหลือมลูกทุ่งคนดัง เศรษฐีส่งท้ายปี รวมหวยวันที่ หนึ่ง ธันวาคม วันออกผลสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่สำนักงานสลากสนามบินน้ำ วันแห่งความหวังอีกครั้ง งวดนี้บรรยากาศคึกคักกับเลขเด็ดหวยดังจำนวนมาก จนนักเสี่ยงโชคลุ้นกันหนัก เลขมงคลล่าสุด งวดนี้ชาวบ้านแห่ซื้อเลข เก้าเก้าศูนย์สี่ หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ ส่วนเลข สองแปดแปดเก้า สองหก สองห้า เจ็ดห้า เจ็ดหก แปดหก แปดเจ็ด หกสี่ และ เก้าห้า ขายดีมากๆ สิ้นเกจิหกแผ่นดินอีสานใต้ หลวงปู่ทอง ปภากโร มรณภาพอย่างสงบ สิริอายุ หนึ่งร้อยสิบห้า ปี เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสิบสี่นาที วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน เลขพญาเต่างอย แผงหวยเลขเด็ด เลขห้ามาแรง เลขดังพญาเต่างอย สองห้า สามห้า สี่ห้า ห้าห้า และ เจ็ดห้า เลขอ่างน้ำมนต์ฤาษีเนน ศูนย์สี่ห้าเจ็ดแปดเก้า ตัวเลขลอยจับกลุ่ม ศูนย์ห้า แปดเจ็ด และ สี่หก หวยคำชะโนด บริษัทดังแก้บนทุกปี ส่องขันน้ำมนต์ เก้าสอง และ เก้าห้า เลขตะเคียนแม่พิมพา สามแปดแปด และ ห้าเก้า เลขเจ้าโทนแมวเหมียวตะเคียน นั่งหน้ารถทะเบียน สามทอผู้เฒ่าคอควาย หกเจ็ดสามเจ็ด เลขนายกกั้งกระบะข้ามดอยอินทนนท์ดับห้าชีวิต เลขรถ สามสามศูนย์เจ็ด พลิกคว่ำทางโค้งหลักกิโลเมตรที่ สามสิบสอง รถพุ่งขึ้นบ้าน นายกอายุ หกสิบสอง ภรรยาอายุ ห้าสิบเก้า รถตู้ส่งศพ ห้า คัน รถพังทุกคันจนกลายเป็นเรื่องประหลาดใจ คนที่ส่งมาช่วยรถน้ำมนต์ไม่เป็นอะไรเลย รถที่พังคันแรก หนึ่งสี่ หนึ่งเก้าเก้าเก้า รถที่ส่งร่างนายกกั้งคันที่สองมาแทน โชคหลังแตกกลางทาง สองหนึ่งสามหก รถคันที่สามยางบวม เจ็ดแปดศูนย์หนึ่ง รถคันที่สี่ แปดห้าสามศูนย์ รถคันที่ห้า ท่ออินเตอร์แตก แปดสามสามสี่ และมาเกิดอุบัติเหตุที่เชียงใหม่ ล่าสุดหลังจากซ่อมเสร็จ รถคันที่มาเปลี่ยนทะเบียน หกสามเจ็ดห้า เลขเสี่ยเต้ยเกี่ยวกับการเสียชีวิต ทั้งวันที่ตายอายุบ้านเลขที่เลขลงศพได้แก่หมายเลข สี่หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง หกสองสี่ และ ห้าศูนย์ เลขมะเขือในงานศพ สองหก หกสอง สามหก หกสาม สองห้า ห้าสอง สามห้า และ ห้าสาม หวยคนดังเลขหายอาภาพร รถเหยียบงูใหญ่ แห่สองเลขทะเบียน เจ็ดห้าเจ็ดเก้า เลขมนต์สิทธิ์กราบเจ้าอาวาสวัดหลวงพ่อโสธร ศูนย์หนึ่งเจ็ด ห้าเก้าสี่ เผยชอบ หกห้าศูนย์ และ แปดห้าหนึ่ง อย่างไรก็ตามโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด